เมสซี่เป็นนักเตะที่ขึ้นชื่อเรื่องความใจเย็น ไม่ว่าจะโดนเข้าสกัดแรงแค่ไหน เขาก็จะลุกขึ้นมาเล่นต่อ มีไม่บ่อยครั้งนักที่เราจะเห็นเขาแสดงอารมณ์หงุดหงิดออกมา แต่คุณรู้หรือไม่ เมสซี่ได้รับใบแดงทั้งหมด สาม ใบตลอดอาชีพการเป็นนักฟุตบอลของเขา ใบแดงแรกของเมสซี่ และเขาน่าจะจดจำใบแดงนี้ได้ดี ในปี สองพันห้า เกิดขึ้นในเกมเปิดตัวทีมชาติอาร์เจนตินา เมสซี่ลงมาแค่ สี่สิบสาม วินาที แล้วโดนไล่ออกทันที เพราะผู้ตัดสินมองว่าเขาฟาดแขนใส่คู่แข่งขณะโดนดึงเสื้อ ใบแดงที่สอง เกิดขึ้นในเกมโคปาอเมริกา อาร์เจนตินาเจอกับชิลี เกมกำลังเดือดสุดๆ เมสซี่ได้มีการปะทะกับแกรี่เมเดล ทั้งสองคนกระแทกกันไปมาจนโดนใบแดงไปทั้งคู่ ใบแดงที่สาม เกิดขึ้นในนัดชิงซูเปอร์คัพกับแอตเลติกบิลเบา เมสซี่ที่โดนปะทะมาทั้งเกมกำลังหงุดหงิดผลักนักเตะคู่แข่งล้มกลิ้ง แล้ว วี อาร์ ก็แจกใบแดงทันที แต่ตลอดอาชีพกว่าพันแมตช์ เมสซี่โดนใบแดงแค่สามครั้ง ถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับนักเตะระดับโลกคนอื่นๆ และนี่เป็นอีกหนึ่งนักฟุตบอลที่มีความสุขุมและใจเย็นสุดๆ